ที่โรงแรมนภาลัยนายนิติพัฒน์ลีลาเลิศแล้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีค่ะเป็นประธานการประชุมสรุปผลการคัดเลือกรูปแบบโครงการสัมมนาครั้งที่ 2 ค่ะจ้างวิศวกรที่ปรึกษาสำรวจและออกแบบทางแยกต่างระดับจุดตัดทางหลวงหมายเลข 216 กับทางหลวงหมายเลข 2423 ทางเข้าสนามบินอุดรธานีค่ะโดยมีผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐและภาคเอกชนร่วมประชุมค่ะ โดยที่ประชุมสรุปผลการคัดเลือกรูปแบบการพัฒนาที่เหมาะสมกับโครงการพร้อมทั้งรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านค่ะเพื่อนำไปใช้พิจารณาประกอบการศึกษาโครงการให้มีความเหมาะสมและมีผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่น้อยที่สุดค่ะ สำหรับทางแยกจุดตัดทางหลวงหมายเลข 216 กับทางหลวงหมายเลข 2423 ทางเข้าสนามบินอุดรธานีนะคะเป็นทางแยกสัญญาณไฟจราจรที่มีปัญหาปริมาณการจราจรหนาแน่นค่ะและเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งเนื่องจากเป็นทางเข้าออกสนามบินด้วยเหตุผลนี้ค่ะกรมทางหลวงจึงมีแผนที่จะปรับปรุงและออกแบบทางแยกต่างระดับจุดตัดหมายเลข 216 กับหมายเลข 2423 ทางเข้าสนามบินอุดรธานีเพื่ออำนวยความสะดวกและความปลอดภัยให้กับประชาชนและผู้ที่เดินทางในพื้นที่ค่ะ
เก็บภาพแสดงความ